สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ที่ร้านเทนเจริญยนต์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้ารุ่น เอ็ม เก้าสิบห้า นะคะ เข้ามาใหม่ สภาพสวยเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมใบมีดด้านหน้านะคะ และผานพรวนนะคะ อุปกรณ์หน้าหลังสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาชมดูสภาพตัวรถรอบคันกันค่ะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ คันนี้ ตัวรถสภาพสีเดิมนะคะ ระบบเครื่องเกียร์ดีค่ะ กระทะล้อสีเดิมนะคะ สนใจมาดูรถได้นะคะ ร้านอยู่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาพร้อมผานพรวนตาช้างนะคะ ท้ายสวยค่ะ โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด สาม สอง มาดูรถมาทดลองขับได้เลยนะคะที่ร้าน ราคาบอกไว้ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาทนะคะ ราคาต่อรองได้โทรสอบถาม มาดูรถที่ร้านได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ สนใจมาดูรถได้ เพลาเดิมค่ะ คานสวยนะคะ เก้าแสนสองหมื่น บาท ราคาต่อรองได้นะคะ สนใจมาดูรถได้เลยค่ะที่ร้าน